สวัสดีครับนี่พบกับช่องบุญเมืองสารงาม เรามา นั่งดูแม่เมยกินหญ้ากัน ไม่รู้จะพาเขาไปไหน ก็มาถ่ายเวลาเขากินหญ้าเล่น เพิ่งเอาช้างขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่ พอดีว่าปวดหัวหนักไปหน่อย นี่ก็ มีคนมา นั่ง เล่นเป็นเพื่อนช้าง ปล่อยให้เขากินหญ้าไปก่อน เราค่อยอาบน้ำให้เขากัน ก็ เกี่ยวหญ้ามาไม่เยอะครับวันนี้ ก็ แค่ สี่ห้าแบกนี่แหละครับ พอดีว่าตอนเย็นเราค่อยไปเกี่ยวใหม่ นี่มันไม่ค่อยสบายด้วยครับ ก็ แม่น้ำเมยก็ เหยียบนิ้วเอา นิ้วบวม พอดีว่าเมื่อวานทายาให้เขา แล้วเผลอวางยาไว้ใกล้ขาเขา เขาก็ก้าวขามาก็เหยียบเข้านิ้วพอดีเลย เจ็บตัวฟรีไปหนึ่งวันครับ ก็เป็นที่สบายใจแล้ว <laughs> โอเค เรามานั่งดู แม่น้ำเมยกัน ดูซิว่าเขาจะกิน เขากินไปเยอะแล้วครับ มันก็หอบที่สามแล้ว จะประมาณนี้แล้วครับ นู่นก็ บัวตอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่แม่บัวตองกัน เราดูแม่น้ำเมยก่อน ก็ ค่อยดูแม่น้ำแก้วแม่ดวงแก้วทีหลัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำแผลหางแม่น้ำเมยกัน เมื่อวานผมตัดเนื้อตายเขาออก ตัดออกไปเยอะอยู่เหมือนกัน จน โหวไปครึ่งนึงได้มั้งครับ เท่าที่ผมตัดเมื่อวานนะ ก็ ขอบคุณ ควานโก้ด้วยนะครับ ที่ เอายามาให้ แล้วก็ให้คะแนนผม เอาไว้เป็นค่ายาค่ารักษาแม่แม่เมย ก็ขอบคุณครับ ถ้าใคร อยากดูตอนที่ ควานโก้เอาของมาให้ก็ ไปที่ ช่องควานโก้ได้นะครับ ก็ช่วยไปดู ช่วยกันครับ จะได้ มีแรงช่วยกันต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแม่บัวตองกัน ไปเลย อ่า นี่ก็ แม่บัวตองครับ ก็กินหญ้าเล่นไปเรื่อยครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนกัน ก็พอดีว่า ยังถอนมันไม่ได้ เขาให้หยุดงานก่อน มันเขายังโตไม่เต็มที่ครับ ปกติควานช้างเขาจะไปถอนมันกัน ก็ช้างก็ขึ้นมาไม่เยอะครับ วันนี้ก็ มาห้าหกเชือก ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็หญ้าที่เขาไปเกี่ยวมา แต่ผมไปเกี่ยวคนละที่กัน ผมไปเกี่ยวข้างทาง เมื่อเช้าผมตื่นสายด้วย ก็มัววุ่นวายกับลูกกับลูกสาว วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่เขาเปิดรับสมัครเด็กนักเรียนก็จะวุ่นวายหน่อย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ เมื่อวานก็เลยไม่ได้ลงคลิปครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าวันนี้ก็ต้องไป โรงเรียน ก็เลยไม่ได้ถ่าย เมื่อวานก็ไป แถมก็ไม่ค่อยสบายด้วย ปวดหัว ประมาณนี้แหละครับ โอเค เราไปดูแม่นกแก้วกัน ไปกันเลย